วันนี้ขอสวัสดีเสี่ยโบ้นะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สอรวมเพื่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้เราจะมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับเจ้าตัวไก่ที่ติดทำการแสดงสนามนานาภาคหน่อยค่ะ
ครับ
เจ้าไก่ชื่ออะไรคะ
เจ้าไก่ชื่อเจ้าสาทองคำนะครับหรือเจ้าข้าวปุ้นนะครับ
อื
ชื่อนี้นะครับ
ม ค่ะแล้วเป็นลูกเพาะหรือว่านำเข้ามา
เป็นลูกเพาะครับเป็นลูกเพาะของทีมงาน สอกกระแทกแรงนะครับเป็นลูกเพาะเลยนะครับตัวนี้
อืม
ซึ่ง ให้คนเฒ่าคนแก่แถวบ้านไปเพาะแล้วเราก็ซื้อกลับคืนมานะครับ
อ๋อแล้วพ่อเป็นสายไหนอะคะ
พ่อก็เป็น สายของเราเองนะครับซึ่ง
ค่ะ
พัฒนามานะครับพ่อเป็นของเราเองแล้วก็ส่วนแม่ก็เป็นของเราเองนะครับเป็นสายเก่าของเรานะครับ
อืม ค่ะ อืมมีติดสายโกเซมอาลาดินปอวุฒอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่ครับไม่
อ๋อเป็นสายของเราเองเลยค่ะ
ใช่เป็นสายของเราเองนะครับ
แล้วอายุอานามประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
อายุตอนนี้ก็อยู่ประมาณ10 เดือนนะครับอายุประมาณ10 เดือน
อืมประมาณ10
ไม่เกิน
เดือน
ประมาณ10 เป็นไก่อ่อนนะครับ
อืม แล้วมีสถิติติดตัวมาบ้างไหมคะ
ก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับเป็น จะซ้อมแล้วก็ซ้อม ตามชมรมนะครับ
อืม
ก็ ขอไม่บอกแล้วกันเนาะเพราะว่านะครับ
ค่ะ ได้
ก็มีบ้าง
ค่ะ แล้วก็สไตล์การชนล่ะคะเป็นไงบ้าง
ก็เป็นไก่ เดินตีนะครับก็
อืม
ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ความสดสมบูรณ์เป็นไงบ้างคะ
ก็สมบูรณ์ดีครับก็ตอนนี้ก็อยู่ 80% ละ 80-90% แล้วนะครับ
อืม ค่ะเราติดชนกับซุ้มณัฐนัยฟาร์ม
ใช่ครับมีโอกาสได้
กี่ <laughs>
ชนกับเสี่ยกอฟเขานะครับที่
อ๋อซุ้มใหญ่เลยนะตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะคะ
ครับก็ตอนนี้กำลังมาแรงนะครับก็
<laughs>
ถือว่าเป็นวาสนาของเรานะครับที่ได้
ค่ะ
นำลูกไก่ของเราไปวัดสายพันธุ์กับ ทางซุ้มใหญ่นะครับ
อืม ค่ะ ภาคกลางเจออีสานนะนัดนี้นานาภาค
ครับ
แล้ว เราชนกี่ยกคะเนี่ย
ชนกัน4 ยกครับ
อ๋อ4 ยกตอนนี้ขยับมาเป็นที่
ชนกัน
3.3M
ใช่ครับตอนนี้ขยับมาเป็นที่
อ๋อวันที่ 28นะคะอาทิตย์
ใช่ครับอาทิตย์ที่28ครับ
อืม
ที่นานาภาค
อ๋อแล้วก็อยากให้ ทางเสี่ยโบ้อะ ฝาก FC กับทางเสี่ยโบ้แล้วก็ฝากเรื่องสนามนานาภาคให้หน่อยค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ ฝาก FC ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับที่ ขอ เดิมพันกันเข้ามาอย่างล้นหลามนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เห็นความสำคัญของเรานะครับ
ค่ะ
ก็ ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะครับที่ แบ่งเดิมพันไปนะครับแล้วก็ทางสนามนานาภาคนะครับก็
ติดตาม
เป็นหนึ่งในสนามที่ดีที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับกว้างขวางนะครับเพราะว่าผมก็ไปบ่อยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ของเฮียพันธ์นะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เสี่ยโบ้นี่มีการรับฝากผสมลูกไก่อะไรอย่างงี้ไหม
ก็มีอยู่นะครับก็มีรับฝากผสมลูกไก่อยู่เรื่อยๆนะครับก็มี
อยากให้เสี่ยโบ้ฝากช่องทางให้
ก็จะ
FC ติดต่อก็คือ Facebook เบอร์โทรอะไรเงี้ย
Facebook ก็จะเป็นของโบ้สอลมเพื่อนเลยนะครับแล้วก็สอสกายนะครับ
ภาษาไทย
Facebook สอสกายนะครับกับ Facebook โบ้สอลมเพื่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะโบสอรวมเพื่อนนี่เป็นภาษาไทย
สองเฟซนะครับ เป็นภาษาไทยเลยนะครับ
แล้ว สอสกาย
ก็เป็นภาษาไทยนะครับสอสลานะครับสอสลาครับ
ภาษาไทยเหมือนกัน ค่ะ จะได้ให้ FC ฝากประชาสัมพันธ์ต่อเนาะเพื่อที่ว่าจะได้ผสมลูกไก่กับทางเสี่ยโบ
ก็ได้นะครับช่วงนี้ก็มีคู่เกิดนะครับ
เบอร์โทรมีไหมคะ
เบอร์โทรก็จะเป็น095นะครับ
ค่ะ
291 8814นะครับเบอร์นี้นะครับ
อ่า ได้ค่ะ เผื่อFC ท่านใดสนใจก็ฝากโทรหาเสี่ยโบ้โดยตรงเลยเพื่อที่
ครับตอนนี้ก็
ฝากผสมเนาะ
ติดตามอยู่เนาะตอนนี้ก็คู่เกิดของเจ้าสาวทองคำก็แบ่งลูกก็ตอนนี้ก็เต็มหมดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจกันเข้ามานะครับฝาก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
บอกผ่านไปตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณเสี่ยโบ้มากเลยนะที่มาสร้างสีสันให้วงการไก่ชนเราได้รับชนคู่ชนแพง
ครับยินดีครับ
แล้วไก่เก่งๆ <laughs> ขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับครับยินดีครับสวัสดีครับ